กล่าวสวัสดีนะคะท่านผู้บริหารค่ะ บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด ท่านแขกผู้มีเกียรตินะคะ ผู้สนับสนุนรวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนของเราทุกท่านนะคะ และต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่งานแถลงข่าวเปิดตัว Yamaha Thailand Racing Team ประจำปี 2024 นะคะ วันนี้ดิฉันชมัยพรเหมประเสริฐ มีความยินดีอย่างยิ่งในนามของ Yamaha Thailand Racing Team ในวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับสื่อมวลชนทุกท่าน ทางเราวันนี้พร้อมนะครับที่จะประกาศตัวแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมมอเตอร์สปอร์ตของเรานะครับ ปีที่แล้วนะครับเราก็ประสบความสำเร็จในการ ระดับประเทศนะครับระดับเอเชีย ไปถึง World Superbike แล้วก็ MotoGP ที่ท่านทราบกันดีนะครับ
เราอยู่คู่สังคมไทยมา 60 ปีแล้วนะครับ 60 ปีนี่ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยงามสำหรับคนไทย ใช่ไหมครับ แสดงว่าเราคงมีเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ที่ผ่านมาในระยะเวลา 60 ปีกับวงการมอเตอร์สปอร์ต
Beyond the Limit เราพร้อมแล้วที่จะก้าวข้ามทุกขีดจำกัดมุ่งสู่เส้นชัยของความสำเร็จเพื่อเป็นการตอกย้ำบทบาทของผู้นำมอเตอร์สปอร์ตเมืองไทยก้าวแรกที่ยิ่งใหญ่นี้ เราได้พาทีมไทยนักแข่งไทยทะยานสู่เวทีระดับโลก ในรายการ World Superbike Championship 2024 ในรุ่น World Super Sport 600 นำทีมโดย ตี อนุภาพซามูล และ teammate ไอเดียกฤตภัทรเขื่อนคำ เราพร้อมแล้วที่จะสร้างชื่อเสียงให้คนไทยในเวทีระดับโลก
แต่ใจที่มีไม่ได้กลัวทุกอุปสรรคเราพร้อมจะชนทุกสิ่งอาจคลายอาวุธนั้นไม่ขออ่อนอ่อนประนีประนอมให้ทุกข้อจำกัดเราพร้อมจะสั่นเราพร้อมจะวัด Ready to test ฟ้าสูงเท่าไรจะบินไปให้สูงกว่าจุดหมายไกลเท่าไรจะพุ่งไปให้ไกลกว่าแสงเร็วแค่ไหนจะแซงไปให้เร็วกว่าจะฉีกทุกขีดจำกัดที่เคยมีมา
มาถึงก้าวที่สำคัญกับการไล่ล่าเกียรติยศในรายการแข่งขันที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย รายการ Asia Road Racing Championship ส่งโฟลตรัฐพงศ์วิไลโรจน์ลงทำการแข่งขันในรุ่นซุปเปอร์สปอร์ต 600 พร้อมเปิดศึกสะสมเกียรติยศให้กับทีมยามาฮ่า
ฟ้าสูงเท่าไรจะบินไปให้สูงกว่าจุดหมายไกลเท่าไรจะพุ่งไปให้ไกลกว่าแสงเร็วแค่ไหนจะแซงไปให้เร็วกว่าจะฉีกทุกขีดจำกัดที่เคยมีมา
และในปีนี้ Yamaha Thailand Racing Team จับมือกับ Yamaha Techni Racing Team ASEAN ส่งสแตมอภิวัฒน์วงศ์ธนานนท์ทำการแข่งขันในรุ่น Super Sport 600 cc ให้แฟนๆ ได้ร่วมเชียร์ไปด้วยกัน ก้าวที่ต่อเนื่อง สานฝันนักแข่งไทยสู่เวทียุโรป เข้าร่วมศึกรายการ Yamaha R3 bLU cRU FIM World Cup ส่งนักบิดดาวรุ่งไทย เติ้ล วรพจน์ ทองดอนเหมือน สานต่อความสำเร็จพัฒนาศักยภาพให้แกร่งขึ้น พร้อมก้าวไปสู่เวทีระดับโลก
แซงเร็วแค่ไหนจะแซงไปให้เร็วกว่าจะฉีกทุกขีดจำกัดที่เขามีมา แม้ยากเท่าไรจะท้าทายไม่รอช้าสู่เส้นชัยสุดท้ายเราจะทำได้ดีกว่าจะวิ่งแรงที่สุดจนทั้งโลกต้องจับตาต่อให้เป็นที่เป็นขึ้นชะตา
ก้าวของประสบการณ์ พร้อมยกระดับมอเตอร์สปอร์ตไทยด้วยทีมมากฝีมือ และนี่คือ Yamaha 4 King ที่พร้อม support ทีมไทยให้ไปไกลกว่าที่เคย
จะฉีกทุกขีดจำกัดที่เคยมีมา แม้ยากเท่าไรจะท้าทายไม่รอช้าถึงเส้นชัยสุดท้ายเราจะทำได้ดีกว่าจะวิ่งแรงที่สุด
และนี่ก็คือภารกิจในปี 2024 ที่เราพร้อมจะก้าวข้ามทุกขีดจำกัด สู่เส้นชัยของความสำเร็จ Beyond the Limit ไปกับ Yamaha Thailand Racing Team
Yamaha Thailand Racing Team.
และนี่คือ Yamaha Thailand Racing Team 2024 ค่ะ ลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านพบกับนักแข่งของ Yamaha Thailand Racing Team ที่จะลุยชิงชัยในปี 2024 คนแรกค่ะ เติ้ลวรพจน์ทองดอนเหมือนค่ะ คนที่สองนะคะ สแตมอภิวัฒน์วงศ์ธนานนท์ คนที่สามค่ะตีอนุภาพสามูล และคนที่สี่กฤตภัทรเขื่อนคำไอเดีย และขอเชิญผู้นำทีม Yamaha Thailand Racing Team ของเรานะคะเรียนเชิญผู้จัดการทั่วไปแผนกกีฬายานยนต์และสถาบันฝึกอบรมขับขี่รถจักรยานยนต์ Yamaha คุณวีรพงษ์ธนากิจจานนท์ค่ะ
ปีนี้นะครับ ถ้าเราจะคุยไปตอนนี้ก็คือเราคือทีมไทยทีมเดียวนะครับ ที่ส่งทีมลงแข่งในทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นในประเทศ ชิงแชมป์เอเชียนะครับ แล้วก็รวมถึงการชิงแชมป์โลก รวมถึงมีโครงการในการพัฒนานักแข่งรุ่นใหม่ต่อเนื่องด้วยนะครับ เป็นความท้าทายมากทั้งจริงๆแล้วทั้งที่ในรายการเองเขาก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ว่าเราไปได้และสามารถยืนระยะอยู่จนถึงการแข่งสุดท้ายพร้อมกับจริงๆมีนักแข่งต่างชาติหลายคนอยากจอยกับทีมเราซึ่งน่าจะเป็นสัญญาณตอบรับว่าเขาเชื่อมั่นในฝีมือการทำงานของทีมไทยด้วยนะครับปีนี้เป้าหมายของอนุภาพคืออยู่ใน top 10 นะครับผม ส่วนทางกฤตภัทรเองก็เป็นโครงการสร้างดาวรุ่งของเรานะครับ เราดึงโค้ชจากต่างชาติคือครูเซลนะครับเข้ามาช่วยในการทำงานด้วย ส่วนในรายการเอเชียนะครับ ปีนี้เราส่ง 2 ท่านนะครับ คือรัฐพงศ์วิไลโรจน์นะครับ ลงในนามของทีม Yamaha Thailand Racing Team นะครับ เหมือนเช่นทุกปีนะครับ ก็ยังเป็นเป้าหมายแน่นอนว่าเราหวังแชมเปี้ยนแล้วก็ต้องมีโพเดียมนะครับ แต่ชั่วโมงนี้อาจจะมีความ ติดขัดนิดหน่อยเนื่องจากตัวรัฐพงศ์เองเนี่ยประสบอุบัติเหตุนะครับ ต้องพักฟื้นนิดหนึ่งน่าจะพร้อมกลับมาในสักสนาม 2 ถึงสนาม 3 นะครับ ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กับโค้ชด้วยนะครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งก็คือตัวสแตมอภิวัฒน์นะครับ ปีนี้เป็นโครงการใหม่ที่เราร่วมมือกับทางยามาฮ่าทีมอาเซียนนะครับ โดยการที่ร่วมมือกันด้วยการส่งทางอภิวัฒน์ร่วมลงแข่งในนามทีมยามาฮ่าเทคนี่ทีมอาเซียนนะครับ ซึ่งเป็นทีมกลางของยามาฮ่านะครับ ในทีมเนี่ยจะมีนักแข่งต่างชาติรวมกัน 4 ชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นไทย มาเลญี่ปุ่น แล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับ อันนี้เป็นทีม ผมเรียกเป็นทีมสหประชาชาติเอเชียของทางเรานะครับ ก็แน่นอนสำหรับอภิวัฒน์ เต็งๆตอนนี้จริงๆน่าจะเทียบจะเรียกว่าเป็นตัวเต็ง top ของรายการแน่ๆที่จะคว้าแชมป์อีกหนึ่งคนนะครับ ก็ผมคิดว่าทุกท่านน่าจะได้ลุ้นได้เชียร์กับทางตัวสแตมด้วยครับ สุดท้ายก็คือตัวดาวรุ่งน้องใหม่นะครับ ที่เข้ามาร่วมเราให้โอกาสตัววรพจน์ทองดอนเหมืองนะครับ ชื่อเล่นเตเล่นะครับ น้องเป็นแชมป์ในรุ่น 400 Junior ของไทยเมื่อปีที่แล้ว ปีนี้ก็ ปีที่แล้วจริงๆเราก็ส่งไปให้ลอง wild card ที่ยุโรปมารอบหนึ่งก็ลงสนามเดียวแต่ก็จบในอันดับ top 10 มาได้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำผลงานได้ดี ปีนี้จึงมอบหมายโอกาสให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการลง full season ในรายการ R3 bLU cRU FIM World Cup นะครับซึ่งเป็นรายการร่วมอยู่ในรายการของ World Superbike ด้วยนะครับเป็นไงฝากน้องๆทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ป๊อปด้วยนะคะ
ก็ในส่วนของเรื่องความพร้อมทีมมีการเตรียมความพร้อมอยู่ตลอดครับในเรื่องของ training ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายโภชนาการแล้วการฝึกซ้อมที่เราเน้นมาโดยตลอด ก็ทำให้ผมมั่นใจว่าปีนี้เราจะมีประสบการณ์จากปีที่แล้วเพื่อมาปรับใช้ให้ดีขึ้น
พร้อมกี่เปอร์เซ็นต์
100%ครับ
นี่ให้ลงแข่งตอนนี้คือได้เลย
พร้อมครับ
นี่พร้อมมากนะคะเอา
ปีนี้น่าจะเป็นปีที่สนุกสนานเข้มข้นขึ้นครับ เพราะว่ามีนักแข่งที่เร็วๆครับขึ้นมาจาก รถเล็กขึ้นมาในแข่งรุ่น 600 ครับ ก็ถือว่าน่าจะเข้มข้นในปีนี้มาก
ในประเทศว่าเก่งแล้วครับ ยุโรปเก่งกว่าเรา10 เท่าครับ
แล้วมันเป็นแรงขับเคลื่อนให้เราแบบรู้สึกอยากพัฒนาตัวเองไปอีกไหมเติ้ล
ใช่ครับ ก็ปีนี้ก็จะ อยากได้ติด top five ครับทุกสนาม
เฮ้ย passion มุ่งมั่นมาก ต้องให้กำลังใจน้องเยอะๆเลย อ่ะ เอาใจช่วยทุกคนและขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีตามความตั้งใจและประสบความสำเร็จนะคะปรบมือดังๆให้กับนักแข่ง Yamaha Thailand Racing Team ด้วยค่ะ และนี่คืออัศวินที่จะทำการชิงชัยในปี 2024 รถแข่งยามาฮ่า YZF R6 ที่เราใช้ในการแข่งขันนะคะ ทั้งชิงแชมป์โลกอย่าง World Superbike Championship ชิงแชมป์เอเชียค่ะ Asia Road Racing Championship โฉบเฉี่ยวดุดันและสง่างามมาก ๆ นะคะ